อย่าพูดมากเดี๋ยวเจ้าเจ้างานเขารีบกัน
อย่าอย่าว่าเด้มือนี่เขามาเยือนบ้านเขา
อ่ะ
ไม่ใช่คนนี้เป็นแขกรับเชิญ
แขก แขกรับเชิญ
เออ
อ๋อ
สวัสดีผู้กินกลับด้วยนะครับ
กำกับ
กำกับตี
เออ
เอา เว้า
เออขอบคุณพี่ปอยฝ้ายมากครับผม
ไป อุตส่าห์แต่งหน้าแบบ
ชอบ
สื่อถึงความหมายอาชีพ
ชอบ ชอบมากเลยฟ้างามยามแลงชอบ
เว้ย อันนั้นไม่ใช่แล้ว
เหม่อมองฟ้าหม่นด้วย
เอา
มนแคนมนแคน
นี่ไปที่ไหนนี่เปิดหัวด้วย เอ่อช้ำรักจากอุบลใช่ไหม
จ้ะ
ใช่
คนร้องคือคนนี้นะครับ
อ่า
รีบถ่ายรูปเดี๋ยวเขาจะไม่อยู่แล้ว
ไป
เขาจะไปไหนอะ
เขาไปปรับเนื้อปรับตัวให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นแล้วกลับมาแบบสุขภาพจิตที่ดี
นี่
ถูกต้อง
โถจะไปไหนได้ล่ะเขาผูกมัดที่นี่ตลอดชีพ
มันมีเคล็ดลับนะ
ยังไงครับ
ใครอยากอยู่วงแพรวพราวนี่ได้นานที่สุด
เออ
ยังไง
เอาก็เบิกแม่งเยอะๆไปเลย ไม่มีใครกล้าไล่กูออกแน่นอน
ตอนนี้อย่าพูดเลยมากฮะเขาต้องการเขียนข่าวอยู่เยอะพอสมควร
อะไร อะเดเด้ลงมานี่อย่าไปเทียมเขา
อ่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกเยอะแยะมากมายนะ
เทียม โอ้ยเยอะแยะมักชื่นชอบ
เห็นคุณบอกว่าไม่รับค่าตัวด้วยวันนี้
อา เบ้าลินเบ้าอีหลีกับหูจักในเด้อ ว่าค่าตรงในค่ากาแฟกับหกสิบบาทแล้วไปคาเฟ่บางแรง
ใช่ครับ
ขาดทุนแล้วนะแม่บุได้เฮ็ดน้ำน้ำแข็งใส่เฮียสู
ใครเอามาตั้งตรงนี้
อันพัดลมก็ตายแล้วล่ะซื้อไม่นะเด้อ
นัก อาหารการกินวันนี้เป็นไงบ้างครับพูดถึงอาหารการกิน
สุด
อร่อยค่ะอร่อยมากเลย
สุดยอดสุดยอด
ใช่
สุดยอดนะครับ
เออ
ค่ะ
อะไรที่ชอบที่สุดที่นี่
อ่าผัดพริกแกง
ไม่มีนะผัดพริกแกงไม่มี
ผัดพริกแกงหน่อไม้ใส่หมู
พัดเออขอโทษนะฮะ
เออ เออ
ใครมีพัดลมบ้างตอนนี้เหงื่อย้อยถึงไข่แล้วครับผม
ผู้หญิง
โอเค
อร่อยมากขอบคุณแม่ครัวด้วย
ใช่วันนี้เรามีเมนูหลากหลาย
มีอะไรบ้างเดเด
ครับ
ผัดพริกแกงหน่อไม้ดองใส่หมู
เออ เออ
และก็ผัดกะเพราหน่อไม้ใส่หมู
เออ
สรุปมีแต่หมูเลย
มีแต่หน่อไม้
มีแต่หน่อไม้
อ๋อ แม่เอาไปหนึ่งกลุ่ม
เดี๋ยวนะ กุกไพ่อยู่นี่กูสิปั้มออกเบิดเลย
วัน
เป็นยัง
มันปวดขา
วันนี้รู้ไหมว่าทำไมเราถึงมีการโปรโมทไปว่าเรามีแบบนายแบบมาด้วย
หรอ
เออ
อ่าใช่จะมาหลออะไรคุณชอบแต่เมื่อวานแล้ว
หรอ
รู้ไหมทำไมเราถึงเอานายแบบมา
ทำไมครับ
ว้ายแฟนคลับเรามีแต่เออ
อ่า
แฟนคลับเราเป็นผู้หญิงส่วนเยอะ
ครับผม
ส่วนใหญ่
เออแล้วก็ผู้หญิงส่วนมากนี่คือจะค่อนข้างที่จะเขียว
เออ
ก็เลยชอบดูผู้ชายแล้วก็เลยต้องเอาผู้ชายมาล้อ
เออ
ครับผม
ล่อล่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว กูอดบ่ได้ละสูเกือบกูบ่ได้ใส่ดอกเมื่อนี้
เออไม่ต้องใส่ดอกใส่ในกะงามดอกคนผู้งาม
ก็เลยได้ใส่เกือบซูปสันเด้จักเกือบผู้ใดจอดอยู่แถวนั้นกูใส่มาเบิดเลย
เออ เกือบเรือยอดมาอันไงดีเลย
ขนาด
ตอนตอนนี้แอดมินมีความรัก
เออ
เออ
ก็เลยบ่ค่อยสนใจแม่เลยนะคะ
อัน อันนี้ ตอนแรกตอนแรกเนาะเขายางน้ำหาว่าเป็นขี่เมาทั้งใดลากเกือบ
เออ
เขาไปพูดด่าว่าสันบัดไดแพ้อยู่กับไม่ใช่แพ้
อีสว
อ่า
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ทางไลฟ์สดด้วยนะคะ
ครับสวัสดีทุกคนเช่นกันวันนี้นะครับฝากทีมงานเอาผ้าเช็ดชู่ไว้บนเวทีด้วยนะฮะ
ก็ไม่ต้องปากยกพัดลมตัวใหญ่นะขึ้นมาตั้งไว้จะไม่ดีกว่าเหรอ
ได้เลยครับ
ฝากบอกแอดมินบอสแพลวหน่อย
เออ
ครับ
ขอสองคำ
อ่า
ว่า
ออกซะ
<laughs> ออกไปไหนออกไปดูแลสุขภาพตัวเอง
ไปหานาริตะอยู่บ้านเถอะ
<laughs>
ฝากบอกอีกสองคำได้ไหมถ้ายังไม่ออก
ว่าไง
โอ้ผมยังไม่แชร์เลย
ใส่ใจ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
เธอเธอแชร์หรือยัง
ยังไม่ได้แชร์ครับ
<laughs> ปาดเหงื่อมาหลายแท้
แม่เกิบมาแล้วแม่
โอ้ยปกติ
เกิบมาแล้วแม่
อ่ะ
ใช่ล่ะ โอ้ยเอาไปหันละไม้เอ้ย
ผู้จัดการผู้จัดการขอขอทิชชู่หน่อย
มากันมาลูกมามาพี่ลูกมาแล้ว
อ่าวันนี้นะครับขอบพระคุณทางบ้านอ่าบ้านแสงทองเช่นกันแล้วก็ตัวน้องซันเองทุกท่านครับวันนี้ถ้าไม่ได้แฟนคลับที่สนับสนุนกลุ่มปิดของเรานะครับไม่มากก็น้อยนี่คือความรักความเมตตาและผู้ชมด้านหน้าเวทีครับผมเชื่อว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี่คืออ่าความสุขทำไปเถอะครับอะไรใหม่ๆเพราะความสามารถทุกคนทำได้หลายอย่างมาก
เออ
เออใช่
วันนี้เราซ้อมแค่เมื่อวานแค่วันเดียว
อย่าว่าวันเดียวเถอะ
ค่ะ
ทำไมจ๊ะ
สี่ทุ่มถึงตีหนึ่งค่ะ
แล้วแค่นั้นไม่พอครับบทของเราแก้ด้วย
โอ้ตีสอง ใช่
แก้ด้วยนะครับต้องขอบคุณมากทุกๆคนเลยตรงนี้นะเราช่วยกันมาก
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรื่องเราอาจจะงงไหมหรือไม่งง
งงค่ะงงตั้งแต่หนังสั้นแล้วค่ะ
หนังสั้นก็มันกี่วันเองเออ
อ๋อ
เออ
ทุกอย่างทุกอย่างเรางานเยอะไง
วันวันนี้ขอบขอบคุณผู้กำกับด้วยนะคะทั้งผู้
ค่ะ
ครับผม
กำกับโจแล้วก็ผู้กำกับซันด้วยนะ
อ่
ค่ะ
คะซึ่ง
า
พี่โจเป็นคนเขียนเหมือนร่างเขาโครงมาให้แล้วก็
ค่ะ
ผู้กำกับซันก็มาพลิกแพลงบทบาท
ค่ะ
พีคมากกว่าพีคอีกวันนี้เชื่อว่าวันนี้คนที่ดูก็จะมีทั้งน้ำตาและก็เสียงหัวเราะ
ค่ะ
ถูกต้อง
นะคะตั้งแต่เฮากันยังหัวขวนกระเด้งอยู่หมู่บ้านนี่
แม่
ครับผม
ทำให้มัน เฮ็ดให้มันนั่นบ่ต้องเน้นอะไรก็ได้
กูเสือเลยว่ามาไล่สดใส่นาดมือนี่เป็นมือที่สูเป็นตัวของตัวเองที่สุดเลย
ถูกต้องบทละครผู้กำกับนี่เขามองการไกล
เออ
ครับ
การจะดึงศักยภาพนักแสดงแต่ละคนออกมาเขาต้องดูและเช็คไปแล้ว
อ่า
เออ
อย่างเช่นเดเด้
โอ้ยหนีแน่หนีแน่ยังมาว่า
แต่ว่ามือนี่คิวพิธีก่อนคือเป๊ะแต่สู
เอากันก็ตามบทละครไง
ตามบทบาท
เออเบิ้ง
อันยังมาบอกคือกันนะ
กูหูแล้วว่ามึงสิเล่นเป็นหยัง
ว้ายเป็นยัง
แต่งแต่งปานนี้ต้องได้เป็นกะลีแน่นอน
แม่
เรื่องราววันนี้ต้องบอกว่าเกี่ยวกับแรงงานแรงใจยังไงนะครับ
เออ
ค่ะ
ซับโอ้ยเหงื่อมันเยอะมากซับหน่อยได้จริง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 มันเยอะจริง
โอ้ยยังไม่
ทิชชู่แน่เอ้ยทิชชู่แน่
ๆไม่มันเห็นแล้วมันเปียกอะเอามา
อุ้ยเดเด้
ปาดคืออภิสิทธิ์แท้
เดเด้ผู้ชายล่ะ
นี่เสื้อเขาเนี่ยเขาไม่เคยเอา
โอ้โห
มาเช็ดเหงื่อให้ใครเลยนะบู๊ยขิงกูค่ะ
อภิสิทธิ์มากเลย
ซับหน่อยซับหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกของสาจอ แอล อี ดี ด้วย
ว่า
เอาชื่อแพรวพราวลงเอาเดเด้ขึ้นไป
ได้ อันนี้ต้องเป็นเดเด้แสงทองเอ้ยเดเด้แล้วก็ซันเนาะ ถึงจะเหมาะ
เออ เดเด้สมศรี
ขอบ
เดซันล่ะบู๊เดเดสม
โอ้ย
ไม่งั้นก็ซันเดย์
เอางี้ดีกว่า spoil ถึงเรื่องนิดหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
เอา
เมื่อเมื่อวาน ผมต้องบอกเลยว่า เราเห็นทุกคนเต็มที่มากถึงเวลามาอาจจะเนิ่นนานไปสักนิดหนึ่ง เรื่องราวเรื่องนี้ผมเชื่อว่าทุกคนจะตกใจเลยคิดว่าฮะ เฮ้ย จะขำหรือว่าจะร้องไห้ดีวะเนี่ย
เออเออเออ
ทุกคนจะเป็นอย่างนี้แน่นอนครับ ผมเชื่อได้ว่าวันนี้คนที่ไม่ได้มาหน้างานไม่ต้องเสียดายครับ ทางไลฟ์สดวันนี้คมชัดแน่นอนกับทีมไลฟ์ของเรานะครับ
ใช่
แล้ววันนี้ครับแขกรับเชิญที่เราบอกว่าเป็นนายแบบ
อ่า
ให้ผู้กำกับจัดมาเลย
นี่แน่
คือเราจะมีการหมุนเวียนแขกรับเชิญ แต่แขกรับเชิญของเราต้องบอกว่าเราจะดูให้ตรงกับคอนเซปต์ของเราด้วย
ถูกต้อง
อาจจะเป็นนักร้องบ้างอะไรบ้าง
ถูก
อ่านะครับ
ปาด เจ็ดพันสี่ร้อยกว่าคน ซื้อบัตรไปนี่พ่อหาพันไปเนี่ย
ซื้อบัตรอยู่เจ็ดสิบห้า
เสียงประมือค่ะเจ็ดพันสี่ร้อย ท่านนะตอนนี
เจ็ดพันสี่
สวัสดีค่ะ
้
ร้อยท่าน
รีบเลยนะคะสามทุ่มตรงเราจะเข้ากลุ่มนะคะ
อาจจะเสียงสิเดเด้เดเด้
อาจารย์ใด
เฮ็ดคือเขาขายของอันออนไลน์เห็นไหม
เอาบ่
ครับผม
เออลองเฮ็ดเบิ่งดนตรีข้อข้อมาดนตรีข้อข้อมาครับเออ เออ
อะไรคะซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเลยค่ะพี่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเลยค่ะ
อ่า
ขณะนี้ทีมงานของเรากำลังทำการแสดงแล้วนะคะใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วนะคะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเลยค่ะซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเลยค่ะซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเลยค่ะ
บัตรเท่าไหร่คะพี่บัตรเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะนิ่ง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 
เสียงอย่างนิ่งๆโอ
อาเสียงคอกระดิ่ง
แต่มากกว่านั้นครับ
้
วันนี้เราจะให้นายแบบของเราขึ้นมาคุณออซซี่
ค่ะ
เออ
อยากให้คุณตามหาแฟนแบบผู้ชายมีซิกแพคนายแบบหน่อยแล้วส่งเขาขึ้นเวทีหน่อย
อุ้ยจริงเห
ได้ไหม
เออ
รอ
อ่ะอ่ะถ้าพูดได้เดี๋ยวให้หอมแก้มหนึ่งที
เปลี่ยนจากหอมแก้ม
แม่แม่ให้หนูว่าวะ
ไปยืนตรงนู้น
แหมคุณออซซี่เชียงใหม่ก็ว่าไปเชียว
นี่ อย่ามาบ่ได้เด้นี่มันนี่
ไว้
มัน
ก็เป็นหัวหน้าวงเด้นี่
ฮอ
อ่ะ
มันบดกู
ซี่เธอดูสายตาคนข้างหลังเธอด้วยนะ
ฮะคะ สุพวกเกกึ่งหูปากไปซะก่อน อะดนตรีคอเซนเตอร์มาสิโอ้คอมเปเตอร์ โอ้ยเป็นน้ำมันเด็กเบกที่ไหนบุหนึ่ง
เอ๊ะ
กูมาแล้วมันต้องเล่นมุกนี้
มันเป็นมุกคลาสสิก
เอาไหมเอาไหม
คิดยังบ่ออกเอามุกนี่ไปก่อน
เอาไหมครับเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
โอ้ย ของกู สวดลวด
ดีบ่นันมุกสดดีดีบ่
ดีอยู่นี่พิธีกรต้องย่องเลยได้นี่
เป็นยังไงครับ
นี่ครูแข่งกับอันแม็กนาดาลินได้นี่ พิธีกรระเบียบ
เป็นยังไงครับ
เอาพิธีกรระเบียบแม็กนาดาลินอันพิธีกรปากหวาน
ปากหวานครับ
นี่ฮอตซี่แสงทองพิธีกรปากหมาค่ะ
โอ้โห จะว่าสั้นเถอะเพราะปากหมางได้ผู้ใดคอมเมนต์กูด่าแม่ เอาเอาเร็ว
ติดตามหาแฟน ผู้บ่าวมีซิกแพค ถ้าเธอยังไม่มีใครนะคบกับเราได้นะ ไอ้ตาสุดหล่อของเราเนี่ยเราอยากไปยกที่ยกน้ำหนักให้เธอจังเลย
หนูอยากเป็นลูกตุ้มตีลูก
อยากเป็นกระสอบทราย
เอาเปิดตัวมาเลยดีกว่า
เอาเปิดโต
เอาเปิดตัวเลยครับ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เปิดตัวแบบเพลงแบบให้เขาเด้งไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปหนีไปทั้งพุ่นไป
โอ้ย
ไปไป
อย่าเพิ่งเด้งต้องไปเด้งในกลุ่ม
อะไรนะ
ไปไป
เด้งในกลุ่มโอเค
โอ้ ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อย่างนี้
เขาก็เลยสิขึ้นตัว
อ๋อคือให้ไปเด้งในกลุ่มใช่ไหม
ใช่อันนี้คือแค่เดินขึ้นมา
แค่เดินขึ้นมา
เอ่อให้ เอฟ ซี ได้เห็น
ชัวตัว
นิดนึง
โชว์ตัวโชว์ตัว
ชัว ชัวตัว
เอาเอาคนไหนไม่เอาคนไหนไม่เอาสูทแดงนะ
เอา เอา เออเอาสีแดงก็ได้
โอเคเอาสูทแดงก่อนจับมือออกไปจับมือ ขอดนตรีคอคอหน่อยค่ะ
มีการแบ่งกันพร้อมซุ่มสัวใหญ่เอ้ย
ครับผม
สวัสดีครับ
คนที่สองครับ
อันนี้ชื่อว่าให้เขาแนะนำพี่ พี่โอมของเรานะครับพี่โอมพร้อมกับพี่ก๊อตครับผมอ่า
แล้วคู่แข่งของทั้งสองคนนี้พี่ต้าเลยค่ะ นักข่าวตาทำนิวของเรา
เราก็สไตล์เราไม่อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว พอ พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือเก่าแต่
อันเขาคุดได้กับว่าเก้าปันนี้
หากินหัวมึงเอ้ยผู้ชายสองคนนี่ยืนเฮี้ยงข้างบักตากว่ามันเขายืนข้างผู้เดียม
อ่า ให้ให้เขาแนะนำตัวหน่อยครับ
เอาไม่ไม่ไม่
แนะนำตัวเลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่หนูเอาไม่หนูเอาไม่ไม่
พี่ระวังยืนข้างตูกไก่นะครับ
อย่างนี้ก็ได้ด้วย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมก๊อตนะครับก๊อตการุณครับ
อ่าครับผม
สวัสดีทุกท่านนะครับ
เดี๋ยว เอาบ่ท่านเบาอยู่อีห้านี่แม่
กรีดหลดแล้ว
แค่จับไมค์ยังกรี๊ดขนาดนี้ สวัสดีครับผม โอมนะครับวรดนัยสุภาพึ่งครับ
ครับผม
น้องโอมอันนั้นน้องอะไร
อันนี้อันนี้
ฮะ
นี่น้องโอมอันนั้นน้องอะไร
อยากโอมค่ะ
ไปหลังเวทีเลยครับ
แหมสุดยอดจริงๆเลยพวกเรา
จะทำอะไรก็รีบทำหน้าอีเริ่มย้อยแล้ว
กูให้สูมาสัมภาษณ์
ฮะ
ให้โอกาสสูมาสัมภาษณ์นี่อีเดมึงบ่ได้เข้าสิ้นน่ะน้ำเขาให้มึงมีโอกาสใกล้ชิดแล้วเดี๋ยวนี้
ผม
ขอคำถามแล้วกันเนาะอยากถามว่า
มึงเขินให้หยังก่อน
ถามถามใครก่อนเอาคนนี้ก่อนก็ได้นะน้องกอดก่อนนะคะหยิบมา
อยู่ข้างบนนะ
เนี่ยนะ
เออไป
อุ้ย
เฮ้ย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 
ไปออกแนวเช็ดซะแล้ว
อีเดเด็กเกิดมานี่
มีหน่อยกินตามหน่อยเด้อว่าได้ต่อยได้ยัง
เคยบอกไปแล้วว่าถึงจะสวยแค่ไหนก็แพ้ไวนะคะ
อ่า คำถามถามว่า ถ้าทั้งสองคนเลือกได้ อยากจะเลือกเป็นแฟนกับเดเด้ใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้มีช้อยไหม
ฮะ มีค่ะ ข้อที่หนึ่งต้องเลือกค่ะ
อ่า <laughs> ข้อที่สอง
ข้อสองให้กลับไปเลือกข้อหนึ่งค่ะ
<laughs> อย่างนั้นก็ไม่น่าถามใช่ไหม
ค่ะ
<laughs>
เอาเงียบเลยตอนนี้กู
อ้าว แล้วปล่อยเลยปล่อยซึมเฉยเลย
มาจากไหนคะ
มาจากกรุงเทพครับ
อุ้ย
มาจากกรุงอุ้ยพอดีเลยเป็นคนกรุงเทพเหมือนกัน อยู่แถวห้วยขวางอะพี่
<laughs>
กรุงเทพแม่มึงตีมึงอยู่นครพนมอ่ะ
กันสิ้นตลอดเอาเอาเอาคนนี้ลงค่ะไม่ใส่รองเท้า ไม่ให้เกียรติผิด แล้วคนนั้นล่ะคะมาจากไหนคะพี่โอม
ครับ มาจากกรุงเทพเหมือนกันครับ
โอ้ยหน้าโอมเสียว จากกรุงเทพเสียวอ้าวไม่หนูจะไปเข้าห้องน้ำแล้วนะ
เสียวไปหมดแล้วเนี่ย
โอเคเนาะเดี๋ยวเรา
ใช่
ทั้งสองท่านนี้จะได้รับบทบาทอะไรยังไงนะคะ
เดี๋ยวรอติดตามแต่คุณต้าไม่ต้องไปหงอยไปครับผม
ตามมาตา
เราผอมแห้งแรงน้อยขยันซอยนะจ๊ะบอกเข้าไป
กลับมาสูบ่ต้องไปกลัวเฮ้านี่มันมืออาชีพแล้ว
เดี๋ยว ถามถามถามก่อนถามผู้นี้ก่อน
อาถามเลย
อ่ะขอขอมาอ่ะถามนายแบบอีกหนึ่งท่านนะคะว่า มาจากไหนคะโอเคค่ะ
ยังไม่ตอบ ยังไม่ตอบ
ตอบพี่
ผมมาจากยโสธรครับ
อ๋อ
แอบจังไหนก็แอบจังไหนก็บ่รอ
อ่ะขอถามอีกหนึ่งคำถามค่ะ
ว่าไงครับ
หน้านี้ตั้งใจให้เหมือนตีนหรือตีนเหมือนหน้าเรา
ประธานโทษนะครับ
ค่ะ
ผมเห็นหน้าคุณแล้วเนี่ย คุณฮอตซี่ครับมีข้าวเหนียวไหมครับ
ทำไม
ผมจะปิ้งตูดไก่กินกับข้าวเหนียวครับ
โอเคเดี๋ยวให้สองท่านได้ไปพักผ่อนนะคะแล้ว
โอเคครับ
ค่ะ
ก็ได้ทำใจนะคะว่าทีมงานเราไม่มีคนดีเลยสักคนค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
มาให้เกียรติเวทีเลยนะไม่ใส่เกิบเลยนะ
ได้โอ้ย
เดี๋ยวเขาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เฮ็ดจังไหนก็ได้ตัวบ้านเจ้าของ
ว้าวว้าว
ว้าวว้าว
มึงแลได้ยัง
ฮะซ่อมไปเพื่อได้แห่ขันหมาก
ปากหามึง
ยายแห่ไก่เลยเด้อ
เป็นหยัง
แห่จากอำเภอสันออกมาเลย
บ่แล้วแต่ลั่งสิทธิ์พุ่นละเนาะลั่งสิทธิ์พุ่นละเนาะพอดีละนายฮอดเปื่อยออก
ครับผม
อ่ะคือที่จริงแล้วนะคะก็เรามีเวลาซ้อมกันแค่เล็กน้อย
ครับ
ค่ะ
อ่าแต่ทุกๆคนก็ถือว่ามืออาชีพ
ค่ะ
ล่าสุดอาจารย์นักดนตรีก็คิดหนักอยู่เหมือนกันวันนี้ขึ้นมองไหนเนาะเพลงนั่นเนาะ <laughs> เดี๋ยวกว่าจีควักเอาดักเออ
ไอ้สี่อาจารย์คันหนูให้สัญญานั่นคือเล่นเลยเพ่งเพ่งอย่างคัน
เดี๋ยวยังล่ะ
คัน คันสมมติว่าหนูเฮ็ดจังเสียเพ่งยาใจคนจนคันเฮ็ดจังซี่ นิ้วนางข้างซ้าย
บ่เพลงนี่บ่มีมือนี่บ่ลอง บ่มี
คนไกลเบอร์เก่าคนไกลเบอร์เก่า
ก็เลย อีกอีกเพลงหนึ่ง คันเฮ็ดยังสี่เด้อ หนุ่มหน้าขาวสาวหน้าเกลือ
อีสัตว์
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมือนี่ข่อยมาลิตนมือมือเบสมือกีตาร์ มือเคียงเป่าทั้งหลายเถอะ
จอกับว่าติดให้พ่อฉัน แต่ธรรมดาบ่มีแนวบางกันแน่บ่ค่อยเห็นอยู่แล้ว เอาเงียบบ่จอดปิ้วเลย
เอาจุกกระเบ้าไปเป็นหยังมุกกูปรึกษากันอยู่
เออที่ไม่ยืนจีบกันอยู่อย่างทึ่งนี่
เออ บ่
คือต้องบอกทุกท่านว่าวันนี้นะครับอยากให้ทุกท่านตั้งใจชมกันดูนะครับช่วยกันเชียร์ด้วยถือว่าเป็น อี พี ที่เรามาจัดที่ชัยนาทครั้งแรกด้วยละครเพลงนะครับผมเชื่อว่าอันนี้คือครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามผมอยากคุยนางเอกว่าอยากจะใช้เวลามากกว่านี้ นะครับทั้งดนตรีด้วยเพลงด้วยแล้วก็ทุกท่านจะได้ซ้อมด้วยแต่ผมว่าวันนี้ก็คือเต็มที่แน่นอนด้วยจริงๆแล้ว
ใช่
อ่าเราอยากมีพี่ดารานี่แหละครับรับเชิญก็นั่งคุยว่าจะเอาพี่ๆดารามาเลยไหมเพราะเป็นละครด้วยก็เลยคิดว่าเอาที่เราพร้อมมากกว่านี้ด้วยดีกว่า ก็คือ <coughs> ขอไอแป๊บหนึ่งครับผม เอาเรียวๆเรียวๆก็คือเป็นครั้งหน้าเดี๋ยวรอติดตามแต่ครั้งนี้พระเอกในเรื่องของเราคือพี่นิลุยครับผม
อ้าว
ผมบอกเลย
อุ้ย
แทบไม่ต้องรับเชิญใครเลยพี่นิลุยกินขาดครับวันนี้ ไม่แน่นะการแสดงครั้งนี้ออกไปช่องเจ็ดช่องสามช่อง Workpoint ช่องวันเตรียมจองได้เลยครับพี่นิลุย
นี่
อ่า
สารคดีเหรอคะติดต่อมา
บ้าบอจริงเชียวแสดงนี่ครับ
หากวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อน
ใครบ้างครับ
ค่ะ
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณไงครับ
นี
ใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดกนะครับพร้อม
่
ค่ะ
ด้วย
เครื่องดื่มโอทีสิบบาทท้าให้ลองอร่อยจริง
เออพร้อมด้วยผลิตภัณฑ์การแอดวานซ์สกินแคร์ที่ไม่เหมือนใครรังสรรค์เพื่อผิวสวยของคุณด้วยนะค
ครับ
ค่
ครับผมแล้วก็พ
รับ
ะ
ราวคอฟฟี่ด้วยอันนี้ไม่ได้สนับสนุนโปรโมทให้ครับ
อ่า
ค่ะ
น่ารัก
พราวคอฟฟี่นะครับกินเข้าไปแล้วเป็นไงเดเด้
ขี้แตกค่ะ
นี่คุณเดเด้
ค่ะ
ถ้าคุณจะเลือกดื่มกาแฟสักแก้วเนี่ย คุณต้องการกาแฟแบบไหนคะ
สำหรับตัวอีฉันแล้ว กาแฟที่ฉันเลือกนั่นเหรอคะ
ใช่
คือกาแฟที่ไม่ได้ซื้อค่ะ
<laughs> พราวคอฟฟี่
เอาบอก
พราวคอฟฟี่ตอนนี้รีบเลยนะครับราคาโปรโมชั่นนี่เลย
ครับผมลิปลิปด้วยลิปทานแล้วเป็นไงเขาบอกว่าจูบแล้วไม่ติดใช้หรือยังครับ
ใช่ค่ะจุใช้แล้วไม่ติดเนี่ยเราเป็นศิลปินไม่ติดไมค์ค่ะ
อ่ะไปติดอะไรครับ
ติดฟันเท
เดเด้
ยัง
กระเป๋าต่อยอดได้ไหม
บอก
มึงไปท่าหอดแขวตีห้ามึง
หากแต่ว่าเฮ็ดเขียวมาขาวเนาะ
อ่าแปดพันท่านนะอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะคะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในกลุ่มสามทุ่มคือเราจะตัดเข้ากลุ่มเลยอ่
อ่
ครับผม
าเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราขอ
า
ไปเตรียมตัว
ครับ
ใช่
ด้านหลังแต่เราจะมีบทเพลงสัก คนละหนึ่งบทเพลงอ่ะสองสามสี่ผ่าผลงานเพลงเดี๋ยวสิแจ้งดอก
ครับผม
ค่ะ
เอาแบบว่าอ่ะฟรีสไตล์ไปเลย
เรียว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 
ครับ
เรียวเรียวไปเลยแม่
อ่า
พอเสร็จปุ๊บเราก็ตัดเข้ากลุ่มปิดเลยใครที่ยังไม่เข้ารีบเข้าครับอ่ะฟัง
เพลงร้องสักเพลงไหมคะ
อะไรนะฮะ
ร้องสักเพลงไหม
เพลงอะไรดีครับผม
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
แหม่
เศร้าแน่
แล้วร้องแล้วร้องใกล้แถวนี้ด้วยหน้าไปกินแมลง
มันมันงั้นกับเสียง
เอาสักหนึ่งเพลงก็ได้ค่ะ
เพลงอะไรดีนะครับ
เอาก็แล้วแต่ละเนาะ
เอาเพลงอะไรน่ะลำวงลำวงอ่ะ
อหย่างละลำวง
สมศรีสมศรีอะไรน่ะ
สำรวยหรือเปล่า
เออว่าจะมาสำรวย
ขอเพลงสมศรีแหมคิดว่ายิ่งยงไงอยู่ตรงนี้
สม สมศรี สม สมศรีนามสกุลใช่ไหม
สมศรีนามสกุลผมครับผม
อ๋อพูดผิดคิดว่านามสกุลไงสำรวยสำรวย
ชายเกรงใจคนจะใช้นามสกุลผมด้วยนะ อันนี้หยอกเล่นหยอกเล่น
อหย่าง
นัทนัน
อ๋อรู้แล้ว
ชัชนันสมศรี
ศิลานนท์สมศรี
ผู้ใดศิลานนท์
ฉัน
ใครจิรานนท์นะ
ที่เนี่ยซื้อจริงศิลานนท์
ไม่ คิดว่าพี่ชาย
นายศิลานนท์
น่ารักน่ารักหยอกล้อนไปครับมาครับฟังฟังผลงานเพลงนี้ดีกว่าครับ สำรวย
ลืมคำ
ลืมคำครับ
เชิญ
ฝากเร่งไมค์ตัวนี้นะครับมอนิเตอร์เลยฮะ
เต้นแบบลำวง
เฮ้เฮ้
ลองมาลุ้นกันว่าแต่ละคนจะได้บทอะไรกันวันนี้
มอนิเตอร์เร่งไปอีกนะครับ อาโทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม
เจ๊เจ๊เจ๊
อาเจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำมาช้ำใจสำรวยลืมคำ
เฮ็ดดีเฮ็ดดี พี่นาเฮ็ดลำวงนะ
รับหน่อยๆอย่ารับหลาย
ว้าว ใครลืมใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่ รักกันหลายปีดูสิยังมาใจดำใจดำเหมือนดินละยุบพินละมายีมาย้ำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำมาช้ำใจสำรวยลืมคำ เฮ้เฮ้
รีบซื้อบัตรกันเลยนะจ๊ะ
เริ่มแล้วเด้อเริ่มแล้วเด้อ
ใครเรียมกันง่ายโชคร้ายเสียดายความซื่อเสียคนเขาลือหรือไปทั่วบางระกำว่าเรารักกันรักกันซะจนดื่มดับเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไมอ่ะ
เชื่อ
เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำมาช้ำใจสำรวยลืมคำ เฮ้
อาจารย์นักดนตรีเครื่องเป่ายิ้มด้วยจ้า ยิ้มด้
เจอคนใจต่ำชอกช้ำพี่จึงกินเหล้า
โอ้โห
ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังระกำ
มีผู้ชายมาเสิร์ฟแล้วเด้
เมาแล้วเดียวเดียวให้เมากระชงกระชำเมารักพูดไม่ออกมือโดนออกตามคำโทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม
อุ๊ย
เจ้าไปรักใคร
เอาควงสองไปเลย
ช้ำใจสำรวยลืมคำมาช้ำใจสำรวยลืม ชะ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  เจอคนใจต่ำชอกช้ำพี่จึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังระกำเมาเหล้าเดียวเดียวหายเมากระชงกระชำ เมารักพูดไม่ออกมือโดนออกตามกรรม โทรมาทุกคืนอารักคนอื่นแล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำมาช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจ สำรวยลืมคำ
เชิญเชิญ รีบซื้อบัตรกันเลยนะครับคลิกลิงก์ที่ด้านล่างได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ยาวกันไปเด้อต่อเลยครับผม
โอเค
อย่าฟ้อนเฉยๆนะอย่าวนเถอะขอร้อง
คุณ
สามสิบยังแจ๋วให้จีลอง
จะอ้วก
เวียนหัว
กับโอเค
น้อง น้องน้องฮาร์ดอ่ะ
นี่ยังล่ะ
สามสิบ
สามสิบยังแจ๋วแล้วก็กลับมาทำไมจัดไปอ่ะช่วยๆกันนะลูกนะ
ขอทราบอายุควันตาน้องเอ้ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย
ยังยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอโม ยิ้มยังหวานเสียด้วยฟ้าป่วยยังมองตาแป๋ว
ทุกใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋วแจ๋วเสียจนหน้าจี
โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยข้าวมันครับตอนสามสิบ โถแม่แก้มสองหยิบสามสิบทำไมยังสวย
นี่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับวันนี้พบเจอแน่นอนนะครับกับกลุ่มปิดในค่ำคืนนี้ครับ
โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋วแจ๋วเสียจนหน้าจี
โอ้แม่มาพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอโม
ตอนสามสิบ
ยิ้มยังหวานเสียด้วยฟ้าป่วย
สามสิบดูสิ
ยังสวย
ยังสู้
ลองพิษลองเถือกอยู่วันนี้
ซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยครับเด้อ
เต้ยรังสีมันเต้ยรังสีมัน